ไม่เรียกเราฉันจะปล่อยให้เธอเดินไปเลย เออแล้ววันนี้พี่จะไม่ทำอะไรให้เธอเรียก ให้ลูกหนูเบาก่อนลูก ไม่อยู่ฝั่งไหน
สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับผม
แล้วเรื่องดีด้วยนะเรื่องตัวนี้มีฝั่งนี้นะ
มีจอด้วย
ตามอีกไหมลูกเซ็
อะไรนะฮะเรียกว่าการสัมภาษณ์ครั้งนี้เนี่ยต้องเตรียมทิชชู่เลยเพราะได้ข่าวว่าเราจะสัมภาษณ์เรื่องที่น่าประทับใจกันถูกไหม ไม่ไม่อันอันนี้คือปอยเปียก ปอยเปียก
เปียกลูกไอ้ปอยเปียกพี่เข้าใจ
หนูพยายามสร้างให้มันดูดีอยู่
ฉันก็กำลังรักษาภาพลักษณ์ศิลปินอยู่
กำลังแอคกันอยู่ครับ ครับผม
คิ้วหลุดเหรอ ไม่หลุดไม่หลุด
ยิ้มไปลูก
ไม่เป็นไรฮะ
อะไร
เลโก้เธอดูเชฟเออมามีเฟซไม่ดู
โอ้ตายแล้ว ซูมเข้าหน้าเลโก้ได้ไหมคะ
อ่ะพอพอพอ
พร้อมครับ
พร้อมอยู่แล้วครับ สวัสดีครับ
เปียกโชคเลยนะคะ
ครับ
ครับผม
นี่คือคอนเสิร์ตใหญ่แล้วเหรอ
ยังครับเมื่อกี้แค่น้ำจิ้ม
มินิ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 ของมินิอีกทีหนึ่ง
วันนี้มาร่วมงาน
ใช่
Q Fresh eight birthday celebration
ก็บอกเลยว่าจริงๆเรากินผลิตภัณฑ์ของเอ่อ Q Fresh อยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าคือผมเนี่ยชอบกุ้งเหมือนที่บอกในบนเวทีแล้วเพราะว่ากุ้งเนี่ยเขาแบบดีมากจริงๆพี่นัทชอบกุ้งไหม
ใช่กุ้งเขากรอบมากครับตอนผมได้ลองแบบมันมีเมนูหลายอันมากที่แบบอยู่ในเอ่อตรงนี้นะครับผมเรียกว่าพวกเราก็ไปแอบชิมมาแล้วก่อนเราขึ้นเวทีก็จากที่เห็นคือพวกเราแรงไม่ตกเลยเพราะอะไรเรากินอะไร
Q Fresh
Fresh เห็นไหม
ไม่แล้วเขาแบบว่า แปด ปีแล้วใช่ไหมพี่นัท
ใช่ครบรอบ แปด ปีก็เรียนเชิญ LYKN มาให้จัดมินิคอนเสิร์ตก็ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
ไม่เรา Happy Birthday ไหมหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you
ไอ้เย้
Happy birthday to you
Yeah Q Fresh
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to Q Fresh
ซึ่งพอ
โอ้เอาเอายากครับ
ครับผม
มาร่วมฉลองเราก็คือจัดหนักจัดเต็มมาก
ครับผม
ได้เก้าเพลงจุกๆไปเลย
ใช่ ไม่เพราะเราเตรียมมา เก้า เพลงเพราะเผื่อปีหน้า Q Fresh เรียกมาปีที่ เก้า
อ๋อ ยิ้มน้ำอ้อม
เป็นหิน
โอ้โห แล้วถ้าเขาครบรอบ สี่สิบ ปีอย่างงี้ทำไงเนี่ย เอามา สี่สิบเอ็ด เพลงเลยเหรอมาพร้อมไม้เช้า
ก็เป็น feel แบบพี่เบิร์ดเป็น feel พี่เบิร์ด
โอ้โหสุดยอด
เป็น feel ยืนร้องแล้วทีนี้
มามารอบ
เมื่อกี้พี่นัทบอกว่าพี่นัทชอบกุ้ง
ใช่
มีใครเข้ามา
อุ๊ยจริงๆผมชอบเยอะมากเลยครับ เอ้ย อันนั้นเราไปกินอะไรกันมานะวันนั้น
ผมพูดได้ไหมว่าถ้าเกิดพูดถึงพูดถึงเรื่องอาหารทะเลเนี่ย
พูดถึงเรื่องอาหารทะเล
international
ถึง
yes yes
คือถ้าเกิดพูดถึงเรื่องอาหารทะเลเนี่ย LYKN เนี่ยได้มีโอกาสนะครับไป outing ของ GMMTV มา ซึ่งเรียกได้ว่าเกาะติดชายทะเลเลยล่ะ คราวเนี้ยครับพอ LYKN เนี่ยได้ไปนั่งทานอาหารทะเลนะครับผมทุกคนเนี่ยก็จะสั่งอาหารทะเลมากมายอย่างเลโก้เนี่ยแพกุ้งก็จะสั่งในเรื่องของอะไร
ไข่เจียว
ปลากระพง แต่พี่กุ้แต่แต่
พี่กุ้ย
แต่แต่พี่น้องตุ้ยของเราเนี่ย
อันนี้
ไม่ชอบพี่กุ้ยกับใคร
เลือกสั่งอย่างแรกเลยคือไข่เจียวฟู
อ่า
และกินอยู่อย่างเดียวด้วยคือไข่เจียวฟู คือ
ปูเหรอ
ฟูฟู
ชอบฟูฟูครับ
เฟอ เฟอดูปากนัชชานะคะเฟอเฟอไข่เจียวฟู
นึกว่าพี่ตุ้ย in trend อยู่ช่วงนี้
ไม่ได้เน้นนะชอบกินไข่เจียวฟูฟู
อ่า
ไม่แต่อยู่บ้านคุณกินอะไรผลิตภัณฑ์ของ
อ่า
Q Fresh เนี่ย
โอ้ผมชอบกินมาก
กินอะไรครับ
เป็นเขาเรียกว่าปูกระป๋อง
โอ้โหปูกระป๋องด้วย
เฮ้ยแต่อันนี้อร่อยจริง
แล้วชอบกินปูกับอะไร
คือเวลาผมกินปูก็จะกินกับใส่จาน แล้วก็แบบทานหรือบางทีเปิดปล่องมาใช้ช้อน พี่ฮงชอบกินอะไรนะของคิวเฟส
ชอบกินกุ้งครับ
อ่
โอ้
มี
า
ยกู
คนแจกกุ้งยังคะพี่
อ่ะจริงๆแล้วปัญหาเนี้ยไม่ไม่ต้องไม่ยากเลยครับไอ้จริงผมเป็นคนชอบกินกุ้งแบบมีเปลือก
ฮะ
เอ้ยพูดจริง
มามันมี
วิตามินเหรอ
แบบ
เพราะเปลือกเปลือกเขามีไคติ
ไคตินไง
แคลเซียม
กุ้งที่มันทอดแล้วอ่ะ
นอยู่
แล้วแบบแบบหนังมันไอแบบกรอบมากๆผมชอบเคี้ยวแบบหนังมันใช่
อ๋อ มันจะกรอบ อ๋อ
อาจจะ เป็น turn off ของใครหลายคนแต่ว่ามันอร่อยส่วนตัว
ครับ
ใช่
แล้วแต่ taste ของแต่ละคนแล้วกัน
ใช่
ใช่บางทีแบบเหลือขี้เกียจแกะกุ้งผมก็กินแบบเอาไปทอดแล้วมันก็อร่อยมากจริง
แปลว่าโดยปกติชอบแบบกินอาหารทะเลไปทะเลกันบ่อย
ใช่
อ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะฝากถึงงานนี้เผื่อปีหน้าปีที่เก้าจะได้เห็น LYKN อีก
ครับ พี่นัท
ก็ฝาก Q Fresh ครบรอบ แปด ปีด้วยนะครับผม ใครที่อยากลองผลิตภัณฑ์ดีๆ แบบนี้ก็ไปซื้อกันได้นะครับผม และแค่ลองแล้วบอกเลยว่าอร่อยและชอบมากๆเลยครับผม แล้วก็ ฝากไลยูด้วยนะครับผมให้ไปติดตาม Q Fresh กันเยอะๆนะครับผม
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
อ่ะเมื่อกี้เห็นว่าจะมีข่าวดี
อ่า
เปิดตัวเพลงใหม่
ใช่
อ่ะพูดถึงเพลงนี้นิดนึง
ครับ ก็เพลงซิงเกิลที่สิบ
สิบเอ็ด
เอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ใช่ก็เพลง
หน้าเบอร์หลังชัด
หน้าเบอร์หลังชัด Foreground ครับ ก็เป็นเพลงช้าปล่อย
เพลงที่สามปะ
ปล่อย teaser ไปแล้วใช่ไหม
ครับผม
อ่า
พร้อมกับนางเอกนะครับ
อ่า
พี่หรือน้อง
น้องป่าน
พี่น้องป่านอ่า
นี่เป็น
เพื่อนพี่น้องป่าน
ถูกต้อง
ครับผม
เหมือนเดิม
ก็เป็นแบบว่า อยากให้รอดูเพราะว่าไม่เคย LYKN ไม่เคยแบบว่าออกเพลงแล้วแบบแต่งตัวเหมือนกันเลยห้าคน
อ๋อ
ไม่เคย
ทัดมีก็แต่งเหมือนกันนะ
ไม่เรียกว่าแบบมันมันผ่านมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือ
ครับผม
trust me เนี่ยมันเป็นสีดำแต่นี่มันมีสีขาว
อ่า ถูกต้อง
อ๋อไม่ไม่ไม่ฟังคือ
มันมี
trust me อ่ะมันเป็นบอดี้การ์ด
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อุตส่าห์ช่วย
ทุกคนทุกคนแบบว่า ทุกคนมาไอ้นี่ไงนึกออกปะ
ไม่ใช่ไม่ถูก ใช่พี่
แบบทุกคนรู้ว่าอันนี้คือบอดี้การ์ด
อ่า
ครับ
แต่ว่าพอเป็นพอเป็น foreground เนี่ยมันอารมณ์แบบว่าเหมือนมันมันให้ feel แบบว่าห้าคนเนี่ย ใครจะเป็นพระเอก
อ่า
หรือว่าใครจะเป็นคนที่ถูกรัก
อ่า
หรือใครจะเป็นคนที่ผิดหวัง
อ่า
ติดตามชมได้พรุ่งนี้นะครับ ไลฟ์ไม่ใช่ไลฟ์
ไอ LYKN Official
LYKN Official
ไม่เดียว
ครับผม
เพิ่งโชว์เสร็จมันก็จะมีความแบบว่าช้าๆน่วงๆหน่อย
ใช่ใช่
ไป
ประมาณนั้น
ลูก
ครับผม
เพราะเมื่อกี้เห็นเลยก็บอกพี่นัทจะเป็นคนอกหักเหรอคะ
อะอะไรนะฮะ
เมื่อกี้บนเวทีเลยก็บอกพี่นัทเป็นคนอกหัก
โทษนะครับ
ในเวทีเป็นคนอกหัก
ไก่ไปนะ
อ๋อฉันก็อยากตะโกนคุยกับพวกเธอเหมือนกัน
ไก่ ในเวทีเป็นคนอกหัก
โอ้ดอกนี้หนักเลย
ใช่อ่ะเราว่ายังไงกับข่าวนี้
จริงๆต้องไปรอติดตามมันพรุ่งนี้ด้วยคือใน เอ็ม วี เนี่ย LYKN อาจจะอกหักทั้งห้าคนก็ได้นะครับผม
อ๋อไม่ไม่สมหวังเลยเหรอ
อ๋อให้ไปทายกัน
หรือไปหักอกเขา
ให้ไปทายกันดู
ใช่ ต้องรอดูแต่แน่ๆรักและยู
ครับ
LYKN ไม่อกหักแน่นอน ใช่ไหม
อ่า
ไม่ได้ยินเลยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขา
ใช่ใช่
แต่เขาคิด
รัก ใช่เขาบอกใช่
เขาไม่รู้เลยว่าเราพูดอะไรกัน
อะไรแล้วเขา
ไม่มีอะไร
อ่ะเตรียมตัวไปถึงไหนนะคะคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเอง
อา
โอ้เรียก่ว่าเตรียมเยอะมากๆเรียกว่าเยอะเยอะกว่า
สุด
ใช่
เยอะกว่าครั้งก่อนๆครั้งก่อนๆคือครั้งแรกนั่นแหละใช่คือเราเตรียม
ใช่
list เพลงมาแล้วใช่ไหม
ๆสุดๆเลย
คือ list เพลงของเราเนี่ยบอกเลยว่าโชว์แต่ละโชว์เนี่ยมันจะแบบเรียกว่ามีกิมมิคของมัน แล้วแบบพี่นัทก็ชอบโชว์เดี่ยวไหม
เรียกว่าพวกเราตั้งใจให้คนดูนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยดีกว่า
อ่าแล้วแล้วสมมติเพลงช้าเขาเมื่อยทำไงเนี่ย
ไม่เราเก้าอี้ออกอยู่แล้ว
เพลงช้าเขาเมื่อยเหรอ
ก็ต้องยืนใช่ไหม
ใช่
อ๋อเข้าใจได้
ใช่ คือเราเราเราเตรียมตัวระดับหนึ่งแล้ว
ไม่แต่
แต่ว่าคนที่ต้องเตรียมตัวให้ดีๆเนี่ยคือ Like You
อ่า
ถูก
เพราะวันที่ สามสิบ สิงหายนสิงหายน วันที่สามสิบ
สิงหายน
สิงหาคมเนี่ย กำลังจะกดบัตรแล้ว
สิงหายนเมื่อไหร่จะเจอเนี่ย
ครับผม
กำลังจะกดบัตรแล้วนะครับ สิบ โมงไทยทิคเก็ตเมเจอร์บอกเลยว่าเตรียมนิ้วของคุณไว้ให้ดี
ครับ
ความไวครับต้องฝึกเขาไว้
ความไวเป็นของปีศาจนั่นเอง
ถูกต้อง เพราะว่าบัตรเนี่ยแบบว่าถึงแม้จะมี สอง วันแต่ผมว่าเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมาก supply demand เนี่ยบอกเลยว่า
โอ้โห
โห
มากมาย
เพราะ demand LYKYOU เราเยอะมากๆใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ่า
supply อาจจะไม่พอ
โอ้โห
ใช่
สมมุติถ้าโซเอาเลโก้จะทำอะไรแบบ ตอบแทนแฟนๆหน่อยสิสองรอบ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมา
Impact โซเอานะ
สองรอบ Impact Sold Out เลโก้ประกาศเลยวันนี้
เออพี่ไม่ได้กดดันเลย
ครับผมบอกได้เลยว่าการที่จะเกิดเหตุการณ์โซเอาสองวันติดเนี่ยมันเป็นเรื่องของความพยายาม
เออ
ซึ่งสิ่งเนี้ยบอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่ LYKYOU มีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เชื่อเลยว่าการที่ทุกคนพยายามเนี่ยจะพาทุกคนไปสู่ความประสบความสำเร็จ
เออ
และการประสบความสำเร็จนะครับจะพาให้เราเนี่ย จะพาให้เราเนี่ย พาไปสู่ความสุขความสมหวังผมผมว่าโอ้ย
ผม
ผม
ผมว่านะครับผมสิ่งนี้แหละที่จะเป็นสิ่งตอบแทนในการโซเอาทั้งสองวันนี้
ว่า ถูกต้องเลยน้อง
ในการเต็มที่กับโชว์ทั้งสองวันนี้
ไลยูเขาพยายามขนาดนี้เขาก็ต้องได้ผลตอบแทนบ้าง
เขาจะเอาให้ได้เลย
โอ้ยผมบอกได้เลยว่าในสองวันเนี้ยคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม
เฮ้ย
คุ้มสึเลยแหละ
คุ้มสื่อเลยเหรอ
เกินคุ้มเลยล่ะ
โอ้โห
เลิศมากเลยล่ะ
ครับผม
พร้อมกันหรือยังล่ะ
อ่า
สามสิบ สิงหาคมนี้นะครับ สิบนาฬิกานะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ ใครที่พร้อมแล้ว หาร้านไว้ คุณอาจจะพลาดก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณพลาดไม่เป็นไรเลยเรามีนะครับ เป็น live streaming อ่ะนะ
เออ
live streaming
ไม่พลาดไม่พลาด
ถูกไหมฮะ
อ่ะแสดงว่าแปลว่าบัตรจะโซเอา
อะไรนะ
ไม่รู้
คือ
แต่อยากให้โซเอา
มันเป็นเรื่องของอนาคต
แต่อยากให้โซเอา
แต่ผมมั่นใจว่าตอนเนี้ย LYKN นะครับมีแฟนคลับเนี่ยอยู่มากมายหลากหลายแห่งเลย เชื่อว่าก็สิ่งนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าพาเป็นเหตุการณ์สำคัญ เป็นวันสำคัญให้เราเนี่ยได้มาเจอกันได้มาอยู่ด้วยกันหลาย ๆ นาทีหลาย ๆ ชั่วโมง ได้มีความสุขกันหลาย ๆ เพลง ได้แบบมาเห็น LYKN จัดเต็มบนเวทีมีความสุขบนเวที ยังไงก็เชิญชวนให้มาจริง ๆนะเนี่ย
จริง
อ่ะแล้วพี่ๆสื่อจะมากันไหมพยักหน้าเลยต่อหน้ากล้องได้เลย ใครพยักหน้า
หันกล้องกลับไปหาตัวเอง
ใครพยักหน้าเนี่ยอันเนี้ยเด้ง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 มาเลยแปลว่าวันจริง วันจริงต้องมีนะ วันจริงต้องมีนะอะไรนะฮะ มีแล้วเนาะมาแน่แล้วคุณพี่จะแต่งตัวเป็นอะไรกันอ่า
อ่ะแล้วสัมภาษณ์เสร็จ
เป็นอะไรเลโก้อยากเห็น
คอนเซปต์คอนเซปต์คอนเสิร์ตครั้งนี้คือ Dusk and Dawn ใช่ไหมครับพี่พี่
ถูกต้องเลยน้องชาย
เป็น Dusk and Dawn พี่นัทจะหลุดฮะ
ไม่
Dusk and Dawn นะ
แล้วเราเป็น LYKN ด้วย
ยังอยู่
แต่งเป็นหมา
หมาป่า
อ่ะเรียกว่าอยาก
หมาป่าหมาป่าตอนกลางวันกลางคืนจะแบบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแค่ลอง
อยากให้เลือกเลือกแต่งเอาเองแล้วกันแบบว่าจะมาแบบว่าสวยสดใสน่ารักสมวัย หรือว่าแบบว่าดุดันหรือว่า fierce ๆก็ตามใจ like you เลย เพราะว่าอยู่ใน Impact Arena ทุกคนสวยเหมือนกันหมดเลย
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่ขอเข้าเรื่องเลย
ครับผม
ล่าสุดก็คือไปไวรัลอยู่นะคะ
ครับ
วันนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในโชว์คะถึงทำให้คุณวิลเลียมเป็นอย่างนั้นได้
อ๋อจริงๆนิดนึงครับก็คือแบบว่าเราแบบ track มันมีปัญหาเฉยๆใช่ครับแล้วก็แบบว่าอาจจะแบบว่าเออไม่ไม่ไม่ได้แบบมีเวลาเตรียมตัวมากมากขนาดนั้นใช่ก็เลยเกิดเกิดเหตุการณ์ขึ้น
ซึ่งตามปกติเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยเวลาที่เรา
บ่อยบ่อยไม่ไม่
ไม่ค่อยบ่อยไม่ค่อยบ่อยฮะใช่
แบบนานๆจริงๆเหมือนจะฟุกเจออย่างเงี้ยใช่ครับใช่
คือผมว่าแบบมันเป็นเรื่องอุบัติมันคืออุบัติเหตุอะเนาะมันก็เหมือนแบบมันอุบัติเหตุมันก็ความหมายก็บอกอยู่ว่ามันคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งแบบเราทุกคนทุกฝ่ายเชื่อว่าทำเต็มที่หมดเพื่อให้มันจะไม่เกิดสิ่งที่เรียกว่าอุบัติเหตุขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งพอมันเกิดขึ้นทุกเราพวกเราทุกคนครับก็แบบพยายามให้มันแบบแก้ไขมันให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งแบบที่พวกเราพยายามทำก็คืออยากให้ทุกคนได้มาดูโชว์เราบางคนอาจจะเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยครั้งที่สองครั้งที่สามแต่ว่าก็อยากให้ทุกครั้งมันเป็นโชว์ที่ดีอะไรเงี้ยใช่ซึ่งก็ผมมองว่ามันเป็นอุบัติเหตุแล้วกันที่แบบว่าเราไม่ได้ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอก
ใช่แต่ตอนนั้นแจ้งก่อนผมไม่ได้ลมเสียนะบนเวทีอ่ะคือมันมีเวลาที่เดียวจริงๆเพราะอยู่บน stage มันต้องแบบว่า
ใช่
รีบแบบเออโชว์มันต้องแบบ continue ต่ออะไรเงี้ยใช่ก็แบบว่ารีบแบบเรียกรีบแบบก็แบบ
อืม
สื่อสารปัญหา
ไม่มี sound ตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบให้ผู้ผู้จัดการรับรับเรื่องให้ใช่
ปกติมาตรฐานการโชว์ของเราเราจะวางไว้ประมาณไหน
เออ
เรามีเกณฑ์ไหมว่าแบบ ว่ามันจะต้องแบบอยู่ในจุดไหน
ยอดเยี่ยมเกรียงไกร
เออ
ผมว่าเป็นเป็นจุดที่รู้สึก LYKN ทุกคนรู้สึกว่าลงมาแล้วเรารู้สึกเต็มที่มากกว่าครับผมแบบว่า enjoy เต็มที่สนุกสนานแบบมีความสุขไม่ได้รู้สึกว่าแบบโอ้ไม่น่าเลยเสียดายจังอะไรเงี้ยผมว่านั่นคือ limit ในสิ่งที่พวกเราทำได้ในแต่ละโชว์ในแต่ละครั้งแล้วครับผมยังไงทุกเพลงก็มันขึ้นอยู่กับว่า มันไม่เกี่ยวเลยว่างานนี้เราจะโชว์ สี่ เพลง งานนี้เราโชว์ เก้า เพลง limit เวลาเท่าไหร่เกณฑ์เท่าไหร่เงี้ยครับผมมันขึ้นอยู่ที่ว่าเรา enjoy มากแค่ไหน เรามีความสุขมากแค่ไหน แล้วก็สิ่งนี้แหละครับมันคือเรียกว่าเป็นบรรทัดฐานของ LYKN ที่มีมาตั้งแต่วันแรก และเชื่อว่าในคอนเสิร์ตก็จะเป็นเช่นกันครับผมยังไงก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นแน่ๆคือ LYKN enjoy อยู่บน stage ในพื้นที่ของพวกเราครับผม
ครับผม
แต่ในคอนเสิร์ตคือเราเตรียมแน่นอน เตรียม
สุดๆ
แสงสีเสียงมาเยอะมาก
อันนี้ก็ต้องซ้อมกันเยอะๆเลยล่ะค่ะ เพื่อให้ไม่เกิดสิ่งที่เรียกว่าอุบัติเหตุ
โดยเฉพาะแสงจากแท่งไฟก็อยากเห็นเยอะๆเหมือนกันนะ
เฮ้ยเรามีปล่อยไปแล้วนี่
บ้ามันมีเวอร์ชันสองหรือเปล่าแท่งไฟน่ะ
เอามันเป็นยังไง
รู้หรือยังมีแท่งไฟเวอร์ชันสองแล้วอ่าไม่ดีหรอกไม่ดีหรอกกรีดไปก่อน ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมครับ ใช่เห็นไหม
ใครไม่ได้ยินให้กรี๊ดใครไม่ได้ยินให้กรี๊ด
อ่าหมดเลยทีนี้
ใครไม่ได้ยินให้กรี๊ดใครไม่ได้ยินให้กรี๊ด
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
ครับผม
ก็คือเราไปเจอในคอนเสิร์ต
ใช่
อยากให้ทุกคนมามากเลยคอนเสิร์ตก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราได้มีโอกาสมีคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเองแล้วกันก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองครับแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมีคอนเสิร์ตเดี่ยวที่นี่เพราะว่าเป็นเวทีที่คาดว่าศิลปินหลายๆคนก็แบบอยากมา perform มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบที่ศิลปินทุกคนที่ได้เคยมา perform ก็แบบระดับแบบเจ๋งๆทั้งนั้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็มีความกดดันครับแต่ก็สัญญาว่าจะซ้อมอย่างเต็มที่แล้วก็ทำออกมาให้ได้ดีที่สุดครับ
อ่ะกดบัตรเมื่อไหร่นะคะ
กดบัตรวันที่ สามสิบ นะครับผม
สามสิบอะไรนะ
สิงหาคม
สิงหาคมนะ
สิงหาคม
สิงหาคม
สิบนาฬิกาครับ สิบนาฬิกาตรงนะครับ ที่ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม นะครับ
อ่ากดบัตรอันนี้กดบัตร
ไม่นะเราเราไม่ได้โชว์ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผม
เรากดบัตร
ไม่บอกกดบัตรไม่พูดกดบัตรเหรอ
พอแบบว่า
กดบัตร
มันมาสองคนมันชนกัน
โทษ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 
เราโชว์ที่ Impact Arena นะครับ Impact Arena เมืองทองธานี
ที่ไหนนะที่ไหนที่ไหนนะพี่นัทพี่นัทไม่พูดเลยอ่ะ
Impact Arena เมืองทอง
เจอกันได้นะครับ สิบแปด สิบเก้า ตุลาคมนะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานี
อ่า
โล่งใจโล่งใจแกล้งกันจังเลยเนี่ยขอบคุณครับ
เรา
ขอบคุณนะครับ
เปิดของวิดีโอค่ะ
ดูให้แม่หน่อยลูกเรียกแม่ลูก
สงสารเลยอันนี้ต่อนะคะที่ยกมือนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
เขาซูมแล้วเลโก้
ยิ้มสิลูกยิ้มยิ้มสิลูกยิ้มขอกล้องนี้นะคะขอกล้องนี้นะขอวิดีโอกล้องนี้นะคะเด็กๆเลโก้ครับหนึ่งสองสาม